สวัสดีครับ FC อูรุ่งรวินครับผมมื้อนี้จัดเตรียมสาลี่พ่วงนะครับ เป็นดั้มมือนะครับ ขนาดความยาว 3 เมตรครับผม ความกว้างอยู่เมตร 75นะครับ มีหมวกมีบันไดหนานะครับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ นำส่งนะครับอำเภอดอนตาลครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับคันนี้เป็น ยางใหญ่คือกันครับ 265 นะครับ การค้ำยันนะครับซับเพลาให้ ทุกคันนะครับผม คันนี้ใส่กับคูโบต้า36 นะครับ L36 ล้าวบนก็ถอดได้คือกันนะครับ เหมือนรถปกติครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นดั้มนะครับ เปิดลงได้3ด้านคือกันนะครับ ถ้าบ่ต้องการใส่ดั้มนะครับ จุดคอจุดโค้งนะครับ มาตรฐานให้เก่านะครับ ตัวนี้เป็น สีมี safety นะครับซ้ายขวาอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าเขาพ่นเป็นสีดำ นะครับ safety ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เวลาเขา ยกดั้มเขาก็สิปลด safety ออกนะครับ คัดซีด้านบนนี่เขาใส่เป็นเหล็กรางน้ำหนาซีนะครับ เดี๋ยวผมสิยกดั้มให้เบิ่งนะครับ จังสิได้เห็นชัดเจนนะครับผม ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ ยกดั้มขึ้นแล้วนะครับ องศาดั้มนะครับกับประมาณนี้นะครับ เป็นดั้มมือนะครับ เอามาเบิ่งชุดโค้งนะครับ ชุดคอนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นถาดใส่โซ่นะครับ ใส่เครื่องมือก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องใส่กล้องเครื่องมือนะครับ นี่คัดซีด้านบนตัวนี้นะครับเขาสิใส่เป็นหนาซีนะครับล้างซีนะครับ ช่วงกลางไงเขาสิแลนเหล็กฉากนะครับซ้ายขวานะครับ นี่ครับวางเหล็กฉากนะครับ ซ้ายขวานะครับ เพิ่มความที่ความแข็งไปอีกนะครับผม การแต้มแผ่นนะครับ เบิ้ง เรียบง่ายนะครับ การเฮ็ดงานละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็น เวลาเขาลงมันนะครับ ลงมันลงเขาเขาก็สิ ค้ำนะครับ เป็น safety อีก นะครับ จุดหนึ่ง ความละเอียดก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ละอู่แต่ละหม่องเฮ็ดบ่คือกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระทะไม้นะครับ แต่ว่าเขาก็เฮ็ดให้มันแปลกหูแปลกตาจากคันอื่นนะครับ กับลงสีดำนะครับ แถมฝาครอบดุมนะครับ น็อตไม้นะครับ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ 0960120878 นะครับ เพราะว่าสิเป็น ดั้มบ่ดั้มเขาก็เฮ็ดเบิดนะครับ ตามออเดอร์นะครับ ตามสั่งของลูกค้านะครับงานเชื่อมงานดามนะครับ มาตรฐานนะครับ รับรองบ่ผิดหวังครับ100คันก็คือกัน100คันนะครับ การเชื่อมนะครับ บ่แม่นว่าสิงามแต่คันเดียวคันแรกนะครับ คันรีวิว ทุกคันนะครับ ตรวจสอบชิ้นงานได้ครับผม อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ ปลายทางนะครับ ท่านใดอยู่ไกลก็ไปเบิ่งชิ้นงานนะครับ ของแต่ละหมู่บ้านนะครับ ที่เขาไปส่งนะครับ ตามคลิปนะครับ ว่าชิ้นงานมันสิละเอียดหรือแข็งแรงส่ำใดนะครับ การเฮ็ดก็ ตั้งศูนย์ตั้งล้อนะครับ มาตรฐานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมรีวิวความเคลื่อนไหวนะครับ คิวต่อไปก็สิ นำส่งนะครับอำเภอสว่างแดนดินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ